สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เฮาสิตามสตาร์ดาชาแนลนะคะ ไปเอาตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่ถ้ำนาคานะคะท่านผู้ชม ตามน้องไอไปเลยนะคะท่านผู้ชมผู้ใดเข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะท่านผู้ชม เลขเด็ดๆนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางชมเพื่อความบันเทิงนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขโชคลาภนะคะท่านผู้ชมกับบ่ได้มาแบบง่ายๆนะคะ แต่ละครั้งนะคะ แต่ละคลิปนะคะแอดมินต้องใช้เวลาใช้การเดินทางนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ
ครับท่านผู้ชม วันนี้พระอาจารย์กับพระพ่อเทืองมาขอโชคขอลาภอยู่ที่ ถ้ำเกียร์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเคยมาแล้วครับครั้งหนึ่งก็บ่แน่ครับงวดนี้อาจจะเป็น2ตัว3ตัวที่มันจะออกของงวดวันที่1มิถุนายนก็อาจจะเป็นไปได้เนาะฉะนั้นแล้วเราลองเข้าไปเบิ่งน้ำกันครับผมพอเทืองจะพาท่านผู้ชมบุกเข้าไปได้ทำอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเลยครับท่านผู้ชมไปเดินทางต่อ ทุลักทุเลครับท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้งวดก่อนนี้แอดมินไอเพิ่น ร่ม
มือตรงนี้
เหมือนตรงนี้แหละครับ
แต่ว่าใครอยู่บ่หลาย
มันเป็นทาง สั้นนะครับท่านผู้ชมมันมีใบใหม่หลายมันได้เลื่อน
จะลงไปยังไงอะ
เอาลงมาลงมาเอาพ่อจะรับ
มืนเด้
มา
มืน
พ่อรับมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมืน
เร็ว
มืนอย่าฝ่าว
มาเดี๋ยวพ่อรับ
วางมันมืน
เนี่ยมันจะว่าท่าน
เอาให้จังใดเนาะมันมืน เออ
หลักทุเล่ครับท่านผู้ชม ด่านเมือน ไปท่านผู้ชมไป
ของเขาลงไป
เอาเตรียมเข้าไปถอดรองเท้าแล้ว
อืมลงยาก
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมนทำละครับมื้อนี้ พาท่านผู้ชมไปขอโชคขอลาภมนทำอย่างเดียวละครับ จะลำบากเนี่ยครับแต่ว่าก็ต้องไป โอ้ ไอ้มิดไออยู่หันก็ได้ว่าต้องลงก็ได้ เอาไฟมา ที่ลงมาอยู่บ่ ตรงช่วงนี้มันจะเป็น ที่โล่งๆจักหน่อยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพอเที่ยงกลับกล่องก่อนครับ เพื่อมันจะมีแสงเนาะ เพราะด้านนี้มันจะไม่มีแสงครับ ฝนตกมานี่อันตรายได้ครับท่านผู้ชม โอ้เขียดก็มีครับผมเขียดก็มี ผมเขียด ครับเขียด ของข้าวหลายครับผม ของข้าวเยอะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมพุ่น อาจจะพอเห็นเนาะนี่บ่อนี่ครับของข้าว เห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ หอยหัวอยู่ใกล้ๆนี่ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอ้ค้างคาวเยอะครับ มามินไอมา เดี๋ยว รอแอดมินไอก่อนครับท่านผู้ชม แอดมินไอกำลังลงมาครับ โอ้เมื่อย มาลงมาเร็วๆเข้า เป็นถ้ำเป็นหยังไปเบิดครับท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเป็นโกนไปเบิดครับ ยูทูบเบอร์ต้อง ไปได้ทุกสถานการณ์ครับท่านผู้ชม
ลงได้ทีละนิดแหม
มาลงมา
เดี๋ยวว่านั่ง ต้องนั่ง
ชมว่าทำเกียร์อยู่ครับเพราะว่า เกียร์หลายครับผมเกียร์ก็คือค้างคาวแหละครับท่านผู้ชม ทำค้างคาวเนาะ เดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นคน ภาคกลางคนอาจจะบ่เข้าใจ เห็นไหมครับบินผ่านไปผ่านมาอยู่
ค้างคาวเยอะนะคะ
หันหน้ากล้องใส่กันนะครับท่านผู้ชม เต็มเลยครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับเบิ่ง โอ้ย มื้อนี้หลายกว่ามื้อนั้นหลายครับผมเนาะ หลายแฮงครับมื้อนี้พุ้นนะ เห็นบ่ครับ ตรงที่พระอาจารย์เพิ่นส่องไฟไปถึง มีตั้งแต่ค้างคาวครับผม อยู่ใกล้ๆ นี้มาท่านผู้ชม ครับผมท่านผู้ชม พระอาจารย์ก็บอกว่าได้แล้วเนาะ ครับผม เดี๋ยวจังใดเราต้องไปถ่ารอเบิ่งอยู่ข้างบนครับ เดี๋ยวพระอาจารย์จะเขียนใส่สมุดให้เลยครับท่านผู้ชม เพราะว่าตรงนี้คล้ายๆ เพิ่นมานั่งสมาธิสื่อขอเอาจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ นั่งสมาธิสื่อขอเอาครับ บ่ได้ลงบ่ได้หยังครับ ก็รอถ่าเบิ่งช่วงอยู่ข้างบนครับผมเนาะ ออกนอกถ้ำ เดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นจะเขียนให้ ว่าปู่เพิ่นให้ตัวใด เฮาก็จั่งถ่าเบิ่งนำกันครับผม ไปครับ เตรียมตัวออกไปครับผมบัดนี้ เพราะว่าอยู่โดนบ่ได้ เพราะเที่ยงหายใจลำบากครับ มันมีกลิ่นธูปนำ ไปครับ ไปครับท่านผู้ชม เดินทางขึ้นไป เดี๋ยวไปถ่าฟังเบิ่งกับพระอาจารย์อีกรูปหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ เพิ่นรู้สึกว่าเป็นจั่งใดบุ เพิ่นว่า พอเที่ยงก็เสียวๆ ครับ เพราะพอเที่ยงออกคนสุดท้ายครับท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าปู่ย่าตายายอยู่ตรงจุดนี้ เพิ่นก็ฮู้จักอยู่ว่าลูกหลานมาขอโชคขอลาภเนาะ มีแต่เพิ่นจะให้โชคให้ลาภนะ สามตัวตรงๆ นะ บ่จักงวดนี้ท่านผู้ชม มึงแอดมินไอครับ คานกิโกะกิโกงไป เก่งจังเนาะ มันเคยมา โอ้ย ลำบากไงครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ช่วงที่ลำบาก โอ้ย เบิ่งครับ หัวกับ หัวกับ ลำบาก ครับผมเอาเนาะ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอา ได้อยู่ได้อยู่ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ ค่อยคำขึ้น โอ้ยหลอดชีวิตคือกัน หลอดชีวิตครับท่านผู้ชมเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เบิ่งครับ ทำผู้น้อยๆครับท่านผู้ชม ช่วงลง หูน้อยๆ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นพาไปเอามื้อนี้ครับผม เราก็จะได้ถามพระอาจารย์อีกรูปหนึ่งว่า ที่เพิ่น รู้สึกว่า คล้ายๆว่ามีอีหยังมาสัมผัสเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ เราลองไปถามฟังเบิ่งนำกันครับ โอ้ยเมื่อยไปครับท่านผู้ชม
ให้ผงาผงาอยู่
นั่งต่อ ไปครับท่านผู้ชมพอเที่ยงจะพาไปถามเหมือนกับพระอาจารย์ครับ เพิ่นว่าเพิ่นมาเป็นงวดแรก กราบนมัสการครับพระอาจารย์ เป็นจังไดเนาะเข้าไปในหันครับผม
นี่ก็เป็นอากาศเอาๆตรงนี้
อากาศเอา
เอา
บ่เป็นหยังครับเอาโหลดครับผม
โอ้ ที่ว่ามันมาเขามาหาที่แรกมันบ่
ครับ
อ๋อมันเกิด คนมันคิงลูกซื่อๆลูกสองเทีย
อ๋อ พระอาจารย์ซื้อได้อยู่บ่
ซื้อได้แต่ว่าหันบ่สามารถที่ คือว่าฮู้ได้เพิ่นมาซื่อๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น บ่สื่อสารกับเพิ่นบ่ได้นะบ่คืออาจารย์
แต่
คือว่าสัมผัสได้ซื่อ
แต่ว่าพระอาจารย์สัมผัสได้ว่าเพิ่นมา
ๆแม่นๆอยู่ไสก็สัมผัสได้ วิญญาณกับธาตุกายสิทธิ์
อืม
จะได้เบิดแต่ว่าหันบ่สามารถที่สื่อ เพราะมันบ่ทันเก่ง <laughs> แรงเดือนนี้เพิ่นได้มีอันนั้นอยู่
ที่อยู่นี่เพิ่นเป็นอีหยังครับพระอาจารย์
คิดว่านักขราชถือว่า
อ๋อปู่นาคราช
แม่น ถ้าเป็นแนวนี้เด้ ถ้าวิญญาณก็อีกแบบหนึ่ง
อ๋อ
คนละแบบกัน
ครับผมก็ตรงกันกับที่พระอาจารย์ เพิ่นบอกพระเทืองอยู่ ตรงนี้จะเป็นปู่อนันตะเนาะ
บ่อ๋อสิ
ครับปู่อนันตะ
อันนี้บ่ฮู้ได้เพิ่งมาครั้งแรก
ถึงว่าผมมาถามพระอาจารย์ไงเดี๋ยวมาถามพระอาจารย์ว่าสิบอกคือกันบอกครับ
จอดเลยออกว่าหุ้ยขึ้นมาอย่างนี้ บ่แล่นเลย
แต่ว่าพระอาจารย์จะซื้อบ่ได้จะว่าก็คุยกับเพิ่นบ่ได้บอกง่ายๆซะเนาะ
อันผู้388ก็มาคือกันเพิ่นว่า เอ้าเพิ่นอันนั้นได้ซื่อๆแต่ว่าเพิ่นแต่เพิ่นเคยให้ลงเที่ยมันเว้าภาษาอื่นเพิ่นว่าภาษามนุษย์บ่ทันได้
อืม
ภาษายังภาษาทางอื่นอยู่ <laughs> โลกทางอื่น
ครับผมครับครับเอาครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีพระอาจารย์มาสักสองรูปครับผม พระอาจารย์ เพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้เป็นปู่อนันตะเป็นปู่พญานาค ครับผมก็เลยลองถามพระอาจารย์เบิ่งว่าเพิ่น คล้ายๆเพิ่นว่าเพิ่นสัมผัสได้ ก็เลยอยากรู้จักว่าตรงนี้เพิ่นเป็นพระภูมิเจ้าที่เป็นอีหยังแต่เพิ่นก็บอก เป็นทางเดียวกันอยู่ครับ ก็คือเป็นพญานาคครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับตัวเลขเนาะ เดี๋ยวให้พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้ ไปครับเดินทางต่อ เมื่อย <laughs>
ไง
เบิ่งครับท่านผู้ชม ขันมาป่ากับบ่พลาดครับท่านผู้ชมไปเอาหมักเดือ ครับผมหมักเดือที่ว่าเขาจะเอาไปกินเมี่ยงกับตำตะไคร่หัวจิงไข่หรือว่าตำคานนะครับเนาะ
ตั้ง
ไป
รวม
มินไอ
ตอนนี้คือเป็นตามาขอเหล็กดีแท้
เดินทาง โอ้ยอันนี้กกเปื่อยไงตัวนี้ไป เดินทางเร็วขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่ข้างบนครับผมเนาะจะบ่ทายไปอีกแล้วครับเพราะว่าตอนขาลงมาก็ทายให้เบิ่งแล้วภาพบรรยากาศตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกครับผมนี่ถามจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ ถามอยู่ตรงนี้
บ่มี
แต่เรามองเห็นที่ลงไปเมื่อกี้ครับ มันจะมี ปล่องทะลุอยู่วางแถวๆต้นไม้แหละครับผม แถวๆต้นไม้ต้นวางนี้ ครับผมจะมีปล่องถึงว่าพอเที่ยง หายใจได้ถึงว่า ยังพอหายใจได้นะครับอยู่ข้างในตามจริงพอเที่ยงขันเขาในถ้ำอย่างสี่นี้จะหายใจลำบากแห้งครับไปครับท่านผู้ชม ไปอีนี้แล้วครับบัดนี้คุณแอดมินไอก็ไปแล้วเดี๋ยวแต่พอเที่ยงน้ำกลนมู นี่ครับท่านผู้ชมตัวเลขที่พระอาจารย์เพิ่นมาเขียนให้ครับตามจริงเพิ่นจะเขียนให้ตัวนี้ครับเป็นตัวระบิกเนาะ768 768ครับ3ตัวเด็ดๆได้ครับท่านผู้ชมบ่แน่ได้ครับงวดนี้อาจจะมา3ตัวตรงๆก็ได้เพราะว่า เดินทางไปมื้อนี้ก็บ่มีอีหยังขัดข้องเนาะคล้ายๆปู่เพิ่นรับรู้เพิ่นอยากให้ลูกหลานจังซี่ล่ะครับเนาะ เพราะว่าเดินทางเข้าไปยังค้างคาวอยู่ในถ้ำก็หลายครับหลายแต่ว่าเพิ่นก็บ่ตื่นกลัวอีหยังเลยครับบ่ได้แตกตื่นหลวงหลายครับกับบินแน่ธรรมดาเด็กน้อย ครับผม นี่ส่วนนี้แอดมินไอเพิ่นมาคัดลอกให้จากฝีมือจากลายมือปู่เนาะ ปู่อนันตะ768โอ้768ครับผมเนาะ768แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่ได้ให้2ตัวครับเท่านั้นแหละเฮาก็น่าจะ ตัดเอาเนาะก็คือ7667แล้วก็7887แล้วก็6886ประมาณนี้นะครับก็ได้แค่3ชุดไปกลับก็ได้6ชุดเนาะท่านใดชื่นชอบก็เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมมาจดไว้ ขันจำมันสิลืมนะครับท่านผู้ชมขันจำมันจะลืมฉะนั้นแล้วเฮาก็เอาสมุดปากกามาจดไว้เพราะว่าใกล้ๆมือมามัน จะสิบ่ลืมจังซี่นะครับท่านผู้ชม768 768ถ้าตัดเล่นก็จะเป็น7667แล้วก็7887แล้วก็6886นะครับเนาะเอา ท่านผู้ชมท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนี้ด้วยครับท่านผู้ชมเนาะ พอเที่ยงก็จะว่าแต่ความว่าก็ละครับก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องสตาร์ดาชาแนล ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญครับผม คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองให้สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานค้าขายไก่ขายดับขายดีเด้อครับ ขอให้มีแต่คน ร่ำๆ รวยๆ กันสุขสุขคน ไปละครับผม เดี๋ยวเดินทางพาพระอาจารย์ขึ้นวัดละครับ นี่ครับ เห็นบ่ อยู่บริเวณนี้ ยังอยู่บริเวณนี้ครับผม เมื่อยครับ เมื่อย เมื่อย